รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Five, four, three, two, one.
แม่วันนี้เสียดายนะ
อืม อากาศดี
กวน อากาศดีแต่กวนติดไปนิดนึง
โอ้ไม่เป็นไรพี่แหมสนามกอล์ฟก็ดี มีมาตรฐานคนก็มาออกรอบกันเยอะแบบนี้แหละ
เออเฮ้ยหลอดครอบครัวเองเป็นไงบ้างวะหืม
อืม ก็ดีพี่มีความสุขดีครับ
เหรอทางบ้านเป็นไงบ้าง
ทางบ้านลาดยางแล้วครับพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าครอบครัวทางบ้านเป็นยังไงบ้าง
โอ้สบายดีตอนนี้กำลังจะทำน้ำพริกแจ่วบอง
อ๋อเออคนเรามันต้องทำธุรกิจนะเพื่อช่วยเอามาจุนเจือครอบครัวเออมีลูกยัง
อาชีพเสริม ใช่ มีลูกแล้วครับพี่
มีคน
สองคน
มีลูกสองคน
ผู้หญิงหมดเลย
เมียมีผัวกี่คน
รวมผมด้วยไหม
เอานี่ยังไม่รวมเหรอ
ยัง
เอารวมไปเลยก็ได้
ถ้ารวมก็สิบสองพี่
จะบ้าเหรอ
พี่บ้า แฟนผมก็มีผมคนเดียวสิใครก็จะมีหลายคนล่ะ
เฮ้ยคนเรานะลูกเมียนะเราได้เข้ามาเราก็ต้องรักเขาแล้วดูแลให้ดีอย่าไปเจ้าชงเจ้าชู้
ใช่เลิกเลิก
คนเราไม่ใช่ว่าเจ้าชู้แล้วจะแบบแหม หรือว่าตัวเองเก่งผู้ชายชอบคิดแบบนี้ไง
ไม่มีไม่มีไม่มีรักเมียคนเดียว
นะ เดี๋ยวนี้ สิทธิเสรีภาพมาเท่าเทียมกัน
ใช่
นะเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติผู้หญิงเขา
แน่นอนสิ
พี่ชายพี่
ทำไมพี่
พี่ชายคนโต
เออ
เพราะความเจ้าชู้ไงพ่อก็เจ้าชู้พ่อก็มีเมียหลายคน
อืม
บางคนก็ทำเรียนแบบไงไปเรียนแบบพ่อก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยเมื่อก่อนทำมาเราทำงานกลางคืนใช่ไหมเลิกเสร็จแล้วก็กลับกลับบ้านกันกลับบ้านครับเขาก็ขับรถไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ด้วยความเจ้าชู้ไง
ทำไง
จอดรถก็ไปถาม แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไร
อ้าว
นั่งร้องไห้ร้องร้องไห้อย่างเดียว
เออ
ร้องไห้ครับพี่ชายด้วยความชู้เอางั้นเดี๋ยวพาไปส่งบ้านแล้วกัน
เอ้ยมีน้ำใจ
อ่าพาขึ้นรถผู้หญิงก็ขึ้นนะแต่ก็ยังร้องไห้อยู่ก็ร้องไห้ไปตลอดทางถามอะไรก็ไม่พูดจะไปไหนก็ไม่พูด
เอา โอ้โห อือ
แล้ว แล้วก็สักพักหนึ่ง พูดมาคำนะ
ว่า
แล้วแต่พี่พี่จะพาหนูไปไหนหนูก็ไป
โอ้โหเสียงสะอื้นเลย
เท่านั้น เออพี่ชายก็ด้วยความเจ้าชู้ไงพาเข้าโรงแรมเลยไง เอ้ยแต่พอเข้าโรงแรมไปเท่านั้นอ่ะ ก็ผู้หญิงมาไปพูดอีกก็ยังร้องไห้อยู่
เออ
ก็สะอื้นกระซิกกระซิกกระซิกอยู่นั่งอยู่บนหัวเตียง นั่งแล้วพี่ชายแล้วก็เข้าไปก็กอดกอดมันก็ไม่ว่าอะไร
โอ้
จูบมันก็ไม่ว่าอะไร
โอ้
แต่มันก็ยังร้องไห้อยู่
เอา
จากนั้นแล้วพี่ชายก็ถอดเสื้อผ้าสูแล้วก็มีอะไรกับน้องผู้หญิงคนนั้น
เรียบร้อย
ก็ไปอาบน้ำอาบท่าผู้หญิงคนนั้นก็มากลับมานั่งที่เตียง
เออ
ก็ยังร้องไห้อยู่
เอา
พี่เราก็เลยตัดสินใจเลยถามว่าน้องนะไหนๆพี่ก็มีอะไรกับน้องแล้วเนี่ยพี่ก็จะรับผิดชอบน้องไม่ต้องร้องไห้นะพี่จะดูแลน้องทุกอย่างนะน้องไม่ต้องร้องไห้แล้วบอกพี่ได้ไหมว่าน้องอะร้องไห้เรื่องอะไร
เออ เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นว่าไงพี่
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยตัดสินใจบอก
ว่า
หนูเป็นเอดส์เท่านั้นแหละ พี่ชายพี่น่ะร้องไห้หนักกับมันอีก แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงละ
ทำไมอ่ะ
พี่ชายพี่ ตายไปแล้ว
ตายแล้วเหรอ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เชิญตัดเค้กครับเชิญทุกคนมารับประทานศพพี่ชายผมได้เลยครับนี่บ้าปะเนี่ยโอ้ไอ้นี่
โอ้
โอ้ไปตีกอล์ฟดีกว่า
ป้องกันไว้อะพี่หลุย
อะไร
คนเราจะมีอะไรมันต้องป้องกัน
ป้องกันอะไร
เอาจะมีเพศสัมพันธ์
เวลาป้องกันเองทำไง
เอาใส่ถุงยางอนามัยทีครับพี่
เหรอเออใส่ถุงอะดีแล้วนะเวลาพี่ก็เหมือนกับเวลาจะมีอะไรกับใครเนี่ยพี่ต้องใส่ถึงเจ็ดแปดอัน
เออ เออ โอ้โหกันโรคเหรอ
ให้มันอวบ
เท่านิ้วก้อยแหมมาบอกกันอวบ <laughs> โหลูกกันดม นี่เอ้ไม่เหมือนเราเรานี่ปลอดภัยมีอะไรป้องกัน
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่า
เฮฮาบ้ากอล์ฟ
บิวตี้ปุณดาเมธาฤทธิไกรค่ะ
ปูพนารายงานตัวครับผม
วันนี้ก็จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันอาทิตย์ดีๆแบบนี้ แล้วก็ทุกๆวันพุธห้าทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ของเราค่ะ
รายการของเราคือได้รับการตอบรับมาค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ
ค่ะ
ก็สกอร์ลดนะครับ
ค่ะ
เข้าใจเกมกอล์ฟได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รอยยิ้มกับ ช่วง
คลิปฮาของคนบ้ากอล์ฟ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงจ็อกกี้กอล์ฟนะครับรอยยิ้มตอนเช้าๆต้องขอบพระคุณมากที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ
ใช่แล้ว คือดีตั้งแต่มีหนูใช่ปะ
<laughs> ใช่ มันก็ดีไปเรื่อยๆแต่ว่าคือตอนนี้คือก็ปีกว่าแล้วนะหกสิบกว่าตอนแล้วนะครับก็ก็หลายคนก็ไปทักเวลาผมไปแข่งกอล์ฟที่ไหนไปตีกอล์ฟที่ไหนก็เขาจะชอบเอ่อลูก
ค่ะ
hand wedge <laughs> คืออุปกรณ์ในในถุงกอล์ฟเนี่ยสิบสี่ชิ้นมันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งคือ sand wedge
ค่ะ
sand wedge ไว้เวลาขึ้นทรายเวลาเล่นลูกสั้นข้างกรีนหรือเวลาคุมระยะแปดสิบหลาเก้าสิบหลาแล้วแต่แต่ช็อตนั้นนะคือพี่เอาลูกมีสองลูก
เออ ค่ะ
มันเป็นคือ ตลกเล็กๆก็คือไปเหยียบทรายเอาเอาเท้าเหยียบ เหยียบลูกกดไปที่ทรายอีกลูกนึงเนี่ยก็ เอาลูกมาใส่มือไว้แล้วก็ทำท่าว่าขึ้นทรายแล้วก็โยนลูกขึ้นไปแล้วก็ลงเลยจะโดนแซวอย่างมากครับเฮ้ยปูวันนี้อย่าใช้ hand wedge กับพี่นะเว้ยอะไรอย่างงี้นะครับ
คือเคยทำใช่ไหม
คือเคยทำเป็นตอนแรกเลยคือตอนนั้นคือสนุกสนานกับคือที่มาของเฮฮาบ้ากอล์ฟของเรานะครับตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับหกสิบกว่าตอนแล้วหรือหารายการของเรานะก็ยังคงเป็นเช่นเดิมยังอัดแน่นแล้วก็ยังคงความสนุกอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่วง
อื ม ค่ะ
Golf Talk Easy นะฮะของโปรเซบี้ถ้าคุณรู้คุณทำได้นะครับ
ค่ะ
ก็ยากนะผมผมผมเห็นหลาย ๆ คนอ่ะตีลอดลูกบ้าง ตี top บ้าง
กอล์ฟแสลงนะครับสับแสงแสลงกอล์ฟภาษากอล์ฟที่ว่ายากเราอธิบายให้คุณได้เข้าใจครับ
ค่ะ
โอ้ยวันนี้ผมมาตีกับโปรจีนเหรอเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ในช่วงของกอล์ฟไกด์ก็ห้ามพลาดบิวตี้ก็จะพาคุณไปดูสนามกอล์ฟสวยๆของเมืองไทยนี่ก็ห้ามพลาด
อืม
ออกรอบที่สนาม Legacy Design by Jack Nicklaus เนี่ยจะท้าทายขนาดไหน
แต่คือหนูขัดใจเสื้อพี่ปูมากวันนี้
ทำไมคะ
คือมันสีดำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือหนูไม่ปลื้มสีดำ
เพราะอะไรอะคะ
ผิวหนูดำไง
อ๋อไม่ดำ
มันมันสะเทือนใจ
หนูแค่ผิวสองสีคือคุณค่าของคนไม่อยู่ที่สีผิวคุณค่าของคนอยู่ที่รอยยิ้ม คุณค่าของคนอยู่ที่ความคิดดีๆคุย
นี่มีสาระ
อ่ามีสาระนิดนึงนะฮะให้คุณใช้เครื่องแต่งหน้าราคาแพงแค่ไหนแต่ว่าทั้งวันคุณไม่ยิ้มก็ไร้ค่าสู้คุณใช้เครื่องแต่งหน้าธรรมดาแต่ว่าคุณยิ้มตลอดเวลาแค่นั้นก็มีคุณค่าสูงสุดแล้ว
คือว่าแล้วทำไมคือหนูยิ้มทั้งวัน แล้วมีคนว่าหนู
ทำไมคะ ทำไมอะ
คุณค่า
คุณค่า
คุณค่ากับหลังคาสีแดงๆ
มันจะมีมุกสมัยก่อนเขาบอกสวยยังมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัดลม <laughs> เคยได้ยินแก๊กนี้ไหม
ค่ะ
อ้าวมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก็
ค่ะคือวันนี้เราอยู่ที่เดิม
ครับคือสนามธานนท์กอล์ฟวิวแอนด์สปอร์ตคลับนะครับแถวมีนบุรีใกล้ๆนี่เองนะครับทางเข้านิมิตใหม่แล้วก็ยูเทิร์นแยกประชา
ค่ะ ค่ะ ประชาร่วมใจ
ร่วมใจเลี้ยวซ้ายนะครับถึงซอยยี่สิบเก้าปุ๊บชะลอไว้ก็เลยจะเห็นหมู่บ้านนะครับกฤษดานครยี่สิบห้า
ค่ะ คืออาจจะงงๆหน่อยให้สังเกตหมู่บ้านกฤษดา ยี่สิบห้า
แน่นอนแล้วก็เดี๋ยว มาเจอกับสนามที่กว้างนะครับใครที่อยากลอง driver ก็มาสนามนี้ได้นะครับ
ค่ะ
คือไกลอุปสรรคน้อยใครที่ชอบแบบว่าชอบสาดชอบใช้แรงๆนักกอล์ฟมีหลายประเภทพวก swinger พวกตี ตีเข้าไป ตีเข้าไปบางคนมันมีหลากหลากหลายแบบนั่นคือเสน่ห์แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้นะครับคือกีฬากอล์ฟก็เข้าไปอยู่เกือบทุกครัวเรือนแล้วนะครับหลายๆสาขาอาชีพก็
อ่าใช่
ก็หันมาเล่นกอล์ฟ
ก็มาหันมาเล่นกอล์ฟกัน
กันเยอะอย่างวันนี้ก็เช่นกันแขกรับเชิญของเรานะครับ
ค่ะ
interior คือตก
interior
ตกแต่งออกแบบนู่นนี่นั่นตามบุตร
ภายใน
อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นอีก
อ๋ อ
อีกสาขาหนึ่งซึ่งใกล้เคียงกับ สถาปนิกแต่ว่านี่ก็อีกสาขาหนึ่งก็มาหลงใหลกับกีฬา
ค่ะ อ่าแต่แต่แยกออกมาเป็น interior
ใช่ครับ
อ่า
ก็มาหลงใหลที่กีฬากอล์ฟนะครับเราไปดูเรื่องราวของเขาว่าเขาหลงใหลได้อย่างไรอะไรแบบไหน
คือบิวตี้อยากเจอเขาแล้ว
อยากเจอเขาอ้าวตามมาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวัสดีครับพี่นำครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นโปรหรือว่าเป็น interior ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่ผมเกริ่นไว้แล้วครับคือ
ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพและหลากหลายสาขาอาชีพที่หันมาเล่นกอล์ฟนะครับนี่ก็อีกอีกอาชีพหนึ่งคือเป็น interior นะฮะตกแต่งออกแบบนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
แต่ฝีมือเมื่อกี้นี้โอ้โห flight ball สวยมาก
ที่ทางอะครับ
ทิศทางก็ตรงมากเลยครับ
ตรงมาก
แล้วสวิงก็แบบว่า โอ้โหช่วงล่างแน่นมากเลยครับตีกอล์ฟมากี่ปีแล้วพี่
ก็ประมาณสิบปีแล้ว
โอ้
โอ้สิบป
สิบปี
ี
ครับ
เมื่อกี้ดูจากสวิงแล้วเหล็กคมมาก
คือเห็นตรงมากอะลูกตรงมาก
ตรงมากอะเห็นไหม นี่น้องบิวตี้เขาตีเขาไม่เป็นนะแต่ว่าคือสะท้อนให้เห็นเลยว่าคือเมื่อกี้นี้
ตรงจริงๆค่ะตรง
ตรง แล้วก็ ลูกโด่งสวยงามเนี่ยคือเป็นเขาเรียก
ค่ะ
perfect
professional
อ่ะเกี่ยวกับเรื่อง interior ให้น้องบิวตี้เขารับหน้าที่
ครับผม
คือบิวตี้สงสัยมาก
สัมภาษณ์
ๆ เลยค่ะว่า interior เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะวันๆเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะรับแบบมาฮะรับงานมาก็จะมีแบบมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานให้ได้ออกไปตามตามแบบที่เขาออกมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภายในตกแต่งบ้านครัวห้องนอนหรือไม่ก็เป็นบูธสินค้าร้านกาแฟอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ สมมติบิวตี้ซื้อคอนโดก็สามารถที่จะให้ตกแต่งได้
ได้ครับ
โอ้คือฟรีใช่ไหมคะ
อืม อืม
<laughs>
เล่นกอล์ฟมาสิบกว่าปีครั้งแรกเลยให้โปรจับหรือเปล่าหรือว่าคือ
อ่าให้โปรจับ
สกอร์ที่เคยตีดีที่สุดเนี่ย
ดีที่สุดใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ผมจะแบบเละเป็นหลุม
อ๋อก็คืออาจจะเหลืออีกสองหลุม
ๆอ่า
จะรอบนั้น เนี่ย
under under มาดี
under มาดีๆแล้วก็ไปออก double ออก triple ซะงั้น
ๆอ่า เจ็ดแปดก็มีครับ
อ๋อแต่ก็คือถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะเป็นคนที่ตี driver ไกลไหมครับ
ก็ค่อนข้างไกลแต่ไม่ค่อยตรง
ไกลแต่ไม่ก็
แต่เมื่อกี้ถือว่าตรงมากเลยนะคะ
เอาเมื่อกี้เป็นแค่เหล็กเหล็กก็คือจะคุมระยะ ประมาณสักอันนี้ประมาณ
ร้อยหกสิบเต็มที่ครับ
เหล็กเจ็ดนะฮะร้อยหกสิบประมาณนั้นก็ถือว่าไม่ไกลแต่ driver เนี่ยเหล็กสิบสี่ถุงเอ่อสิบสี่ สิบสี่ชิ้นต่อในในถุงเนี่ยจะมีหน้าที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
driver อันนี้อธิบายให้กับสำหรับท่าน บางท่านอาจจะเล่นกอล์ฟไม่เป็นนะฮะสิบสี่ถุงเขามีหน้าที่คือ driver ตีให้ไกลที่สุดเป็นไม้ที่ยาวที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าสัมผัสลูกที่ใหญ่ที่สุดตีได้แรงที่สุดแล้วก็ไปให้ไกลที่สุดจากนั้นก็ลดหลั่นกันมาเหล็กนี่มีทำหน้าที่กำกับระยะอย่างเหล็กเจ็ดพี่เขาพี่นำเนี่ยตีคุมระยะที่ร้อยหกสิบ
ครับ
ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบห้า เอเวอเรสต์ประมาณนี้ คือตีเหมือนกันเนี่ยหมุนเหมือนกันแล้วก็ตีแล้วก็ปล่อยเหมือนกันได้ระยะต่างกัน
อ๋อ
นี่คือหน้าที่ของเหล็ก
ค่ะ
เออสิบสิบสี่ชิ้นพัตเตอร์ก็เป็นชิ้นที่สั้นที่สุดเอาไว้พัต
พัด
เอาไว้ตีนะให้ลงให้ลงหลุมนะเขาก็เลยคือเรียกว่าเรียกว่าพัตก็คือทับศัพท์ไปมันจะได้เรียกไม่ยากถ้าเป็นไม้พัดบางคนก็เรียกไม้พัดบางคนก็เรียกพัตเตอร์จริงๆก็คือเป็นไม้ที่ตีให้ลงหลุมหรือบางทีบางคนก็พัตไม่ได้ก็มีนะบางคนพัตไม่ได้โยนพัตเตอร์ทิ้งเอาเนี่ยเอาเหล็กเจ็ดเนี่ยมาพัต
ให้ลงหลุมอ่า ค่ะ ค่ะ
ก็มีมีหลากหลายในกีฬากอล์ฟมี
ก็มีอ่ะ
มีเยอะ
แล้วอย่างนี้คือพี่พี่นามีไอดอลในดวงใจไหมคะ
นักกอล์ฟเหรอครับ
ค่ะ
อืมผมชอบลอรี่แมคอิลรอยนะ
ลอรี่
ลอรี่ลอรี่เป็นผมถือว่าเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกที่มีวงสวิงที่เป็น perfect swing
ครับ
คือคือชอบชอบชอบในส่วนไหนของ
ดูแล้ว
คือมัน smooth แล้วก็เหมือนกับหุ่นยนต์
เขาอะ
ใช่เขาเหมือนเครื่องจักรมากลอรี่แมคอิลรอยถ้า ถ้าน้องบิวตี้ได้ ได้สัมผัสกีฬากอล์ฟมีแล้วได้เห็นวงสวิงของลอรี่แมคอิลรอยเนี่ยคือเป็นวงสวิงในฝันที่นักกอล์ฟ หลายๆคนอยากจะเป็นซึ่งทำยากมาก
ค่ะ
ยากมากแล้วก็ไกล ตรง
อ่า
แล้วเขามีครบเครื่องเลย
ลูกแก้ไขเขาก็
ค่ะ
ลูกแก้ไขก็ดีลูกพัดก็ดีไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นแชมป์โลก
ดี
อืมสุดท้ายคือพี่นำได้อะไรจากการเล่นกีฬากอล์ฟค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือได้เพื่อน
เพื่อน
เพื่อนดีมีแน่นอน
อ่าได้เพื่อนเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้โอกาสในการทำธุรกิจใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ
ค่ะ ค่ะ
อย่าง interior มาก่อนผมก็ไม่เคยทำจับด้านนี้
อืม ครับ
ก็มารู้จักเพื่อนในวงการกอล์ฟเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็มาเรียนรู้เอาทีหลัง
อ่า
แสดงว่าผมเนี่ยก็สามารถที่ถ้าไปตีกอล์ฟแล้วไปเจอเพื่อนผมก็สามารถเป็น interior ได้
ได้ครับ
ทำไมมันเออผมอาจจะไปหันไปดี
แต่เราก็ต้องใช้เวลาศึกษากับมันบ้างต้องใช้ความเข้าใจกับมัน
ต้องให้เวลาเหมือนกับกอล์ฟ
คืออารมณ์หยิบนู่นใส่นี่คือไม่ได้นะคะพี่ปู
ไม่ได้
ไม่คือมันก็ต้องมีหลักการเราก็ต้องไปเรียนรู้มันก็ต้องมีตำราให้เราศึกษาถูกต้องไหมคะอ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าช็อตต่อไปจะเป็นยังไง stroke putt เป็นยังไง
ค่ะ
อ่า on ไม่ on เนี่ยแกก็ว่ากันไปว่าลูกสั้น chip putt นี่เป็นยังไง
โอเคได้
เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
โอเคครับ
ก็ยากนะผมผมผมเห็นหลาย ๆ คนอ่ะตีลอดลูกบ้าง ตี top บ้าง
ถ้าคุณรู้คุณทำได้วลีเด็ดของโปรเซบี้ครับกับช่วง Golf Talk Easy เล่นกอล์ฟอย่างไรให้ง่ายเซบี้เขามีคำตอบให้ตามไปชมกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟครับช่วงนี้ช่วง Golf Talk Easy ผมโปรเซบี้พันเอกยุทธศิลป์บรรเทาครับ ยังอยู่ในช่วง special ของ Golf Talk Easy ในการแก้ปัญหาในการเล่นกอล์ฟของเพื่อนนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นหรือนักกอล์ฟต่างๆที่มีปัญหาในเรื่องการตีโดยเฉพาะพื้นที่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในพื้นที่สนามกอล์ฟวันนี้เราก็ยังมีโปรสาวสวยที่เชิญมาที่โลดแล่นไม่ว่าจะเป็น ทัวร์ของจีนทัวร์ของไทยโอ้โหเยอะนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดูว่า เขาซ้อมอยู่ตรงไหนแล้วก็ลูกอะไรที่เขาจะแนะนำในวันนี้ตามไปดูเลยครับ สวัสดีครับน้องแพทครับโปรแพทครับวันนี้เรามาเจอกันอีกนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานวันนี้น้องแพทจะมาแนะนำลูกที่ผมได้เกริ่นนำตั้งแต่ตอนแรก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ซึ่งเพื่อนนักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่จะประสบปัญหาซึ่งเราผ่อนปลนไม่ได้เลยลูกลักษณะนี้ก็คือลูกที่เป็น
พื้นที่เตียนค่ะพื้นที่แทบไม่มีหญ้าเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีเลย <laughs> ก็ยากนะผมผมผมเห็นหลายๆคนอ่ะตีลอดลูกบ้างตีท็อปบ้างนะอาการมันเป็นอย่างนี้อยู่เสมอ
หญ้า ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะหลังลูกมีโอกาสหลังลูกสูงมากค่ะ
อ๋อหลังลูกสูงอันนี้ฮะเป็นพื้นที่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาเราตีกอล์ฟไปเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีเทคนิคการเล่นหลายๆแบบถ้าเราเล่นได้น้อยโอกาสที่เราจะเลือกโอกาสที่จะแก้ปัญหามันก็น้อยลง
ใช่
นะครับวันนี้น้องจะมาแนะนำ
แนะนำวิธีการเล่นให้ลดความเสี่ยงของ การหลังลูกเอ่อลอดลูกอะไร
อ๋อเขาเรียกว่าสร้างโอกาส
ใช่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง
สร้างโอกาสตัวเองให้มากที่สุดนะครับลองดูสักลูกสองลูกก่อนแล้วเรามาคุยกันอีกทีหนึงอ่ะลองดูสิอ่า
ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือจะมีสองวิธีนะคะที่จะข้างกรีนระยะประมาณยี่สิบหลา สามสิบหลาอันนี้ของหนูใช้เป็น loft ห้าสิบหกนะคะ
อ๋อสองแบบวันนี้แนะนำสอง
ใช่ค่ะ loft loft ห้าสิบหกกับ
แบบ
ยู ยี่สิบเอ็ดค่ะ สองแบบเวลาพื้นที่ธงปักอะไรอย่างนี้ต่างกันวิธีเล่นก็จะต่างกัน
อืม อ๋ออยู่ที่ตำแหน่งธงด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับการที่จะ เพิ่มโอกาสให้กับตัวเองค่ะ
ถ้าสมมติว่าธงกลาง
ถ้าสมมุติธงกลางหลังก็
หรือหลัง
ถ้าจุดตกเรามีจุดตกเราก็สามารถเล่นลูกให้มันวิ่งไปได้
อ๋อมันถึงลันไปมันกับว่ามันวิ่งไป
รันไปหรือว่าโยนไป
อ๋อแต่ถ้าลูกอยู่หน้า
ก็ได้ค่ะคือเล่นเล่นได้สองแบบถ้าลูก
ถ้าถ้าธงธงอยู่หน้า
ธงอยู่หน้าถ้าพื้นที่น้อยเราก็เล่นลูกให้มันหยุด
อื
หรือว่าบัมเนินให้มันวิ่งเข้าไปที่ธงมัน
ม อ่ะลองลองดูกันนะ
ได้ค่ะได้
ลองดูลองดูอ่ะลองดู
อันนี้สองแบบนะคะหนูเริ่มจากห้าสิบหกก่อน
อ่าอันนี้ผมถือให้ก่อนอ่า
ค่ะ ห้าห้าสิบหกคือหนูจะใช้เบลส่วนมาก amateur ส่วนใหญ่จะใช้ leading edge ลงลูก ไปที่ลูกนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือจะไม่มีข้อมือ ลูกก็จะอยู่ทาง ด้านเท้าซ้ายนิดนึงนะคะ เวลาเวลาตีใช้ลำตัวตี ก็จะ ขึ้น ธรรมดาค่ะ จับ grip ให้สบายหลวมไม่ไม่ต้องหลวมมากไม่ต้องแน่นมากนะคะ ข้อมือไม่ใช้เลยค่ะ ขึ้นธรรมดา แล้วก็หมุนลงมา ถ้าต้องการให้ลูกสูงก็คือขยับมาทางด้านซ้ายเปิดหน้าไม้นิดนึง แล้วก็ grip จะ อยู่ข้างหลังหัวไม้หน่อยนึงค่ะ ลูกก็จะสูงแล้วก็โด่ง แล้วก็ขึ้นปกติค่ะ เดี๋ยวมาลองดูค่ะ
อืม
ลูกจะโด่งแล้วก็จะตกหยุดค่ะ
อ่า ตกหยุดด้วย
ใช่ค่ะ
อืม อืม โอเค นี่ก็ลูกเป็นลูกหนึ่งนะครับที่ใช้คืออ่าของความเข้าใจว่าเบาคือตัวนี้ตัวไหนฮะตัวนี้
ช่วงตรงช่วงตรงนี้ค่ะเบา
อ่าช่วงนี้
อันนี้คือ leading edge นะคะ
อ่า leading edge
จะทำให้ ตี top หรือว่าหลังลูกก็จะคือใช่อันนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือเบาที่เราตีเมื่อกี้เราตีได้สองสามวิธี
ใช่ค่ะ
นะครับที่ตีไปแล้วก็ ตัว Unity อยู่เราก็เป็นการเคาะไปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เป็นการเคาะ
ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น้องนะครับได้มาแนะนำนะน้องแพทโปรแพทของเราเนี่ยได้แนะนำวิธีการเล่นในลูกที่เป็นพื้นที่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็น หญ้าเลี่ยนตรงเตียนเลยนะ
หญ้าเตียนแทบไม่มีหญ้าเลยค่ะมีแต่ดิน
แบบไม่มีเลย <laughs> หัวโล้นนะว่างั้นครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณโปรแพทเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณามาแนะนำลูกนี้นะครับ
ค่ะ
ในโอกาสหน้าแล้วก็จะติดตามนะโปรโปรจะติดตามผลงานของน้องอยู่เสมอแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากคนไทยของเรานะฮะช่วยช่วยเชียร์นะครับโปรไทยของเรา เพื่อจะเป็น ตัวแทนของคนไทยที่จะโด่งดังในอนาคตต่างประเทศตอนนี้ก็มีแค่ ที่ที่แข่งก็คือทัวร์ของจีน
ใช้ใช้หน้าทัวร์ค่ะใช้หน้าแอล
ใช้แน่ทัวร์
พี จี เอ แล้วก็ทัวร์ไทย แล้วก็จะมีเอเชียนทัวร์บ้างบางแมตช์ค่ะ
ทัวร์ไทย ครับดังนั้นก็ฝากผลงานที่ดีแล้วก็ผลงานที่ควรติดตามของโปรสาวของเราครับโปรแพทครับช่วงนี้ช่วง special ของ Golf Talk Easy ถ้าคุณรู้คุณทำได้ครับ
ว้าวกอล์ฟไกด์ในวันนี้ค่ะ จะเป็นสนามกอล์ฟในเมืองไทยที่ไหน และจะเป็นจังหวัดของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันเลยดีกว่าค่ะ
สร้างมา ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ เป็นสนามเก่าแก่ design by Jack Nicklaus ค่ะ เอกลักษณ์ที่เด่นๆที่สุดเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เนื่องจากว่าเป็นสนามเก่าแก่ใช่ไหมคะ เราก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่มากมาย แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะยังมีนกสวยๆ ที่บินมาจาก Safari World ก็ Signature Hole ของที่นี่จะเป็นหลุมหกพาร์ห้า dogleg ซ้ายมีน้ำ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาลองออกรอบที่สนาม Legacy ของเราดูนะคะ ว่า Design by Jack Nicklaus เนี่ยจะท้าทายขนาดไหนนะคะ แล้วก็ณขณะนี้เรากำลังปรับปรุงทั้งไม่ว่าจะเป็นสภาพคลับเฮาส์และสภาพสนามไปด้วยกันเพื่อยกระดับความเป็น ห้า ดาวค่ะ
โอ้ยวันนี้ผมมาตีกับโปรจีนเหรอเนี่ย
สับแสงแสลงก๊อฟก๊อฟแสลงวันนี้นะครับไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นคำไทยเนี่ยหมายถึงอะไร เราจะไปให้ท่านได้ชมกันให้ท่านได้เข้าใจว่ามันคืออะไรครับ
โอ้ยวันนี้ผมมาตีกับโปรจีนเหรอเนี่ย
อะไรโปรจีนอะไร
ไม่เข้าใจเหรอ
อะ
ตีเลี้ยว
ตีเลี้ยว
สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟครับผมยังอยู่ที่สนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ชะอำครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับสองท่านก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมแซวกันครับ ใช้คำว่าโปรจีนครับ โปรจีนนะครับเป็นศัพท์ที่เรียกกันมากนะครับในวงการกอล์ฟก็คือเป็นลักษณะของ คนที่ตีกอล์ฟไปแล้วนะครับเพื่อนแซวว่าโอ้โหโปรจีนเลยนะเนี่ยหมายถึงว่าตีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คำที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลาคนจีนนะครับพูดไทยไม่ชัดก็จะพูดคำว่า ตีเลี้ยวตีเลี้ยวนะครับหมายถึงว่าตีแล้วจริงๆแล้วก็คือตีเลี้ยวตีเลี้ยวก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับช่วงนี้ก็คือช่วงสับแสงแสลงกอล์ฟ
โอ้โหพี่นำ ทั้งลูกสั้นทั้งลูกพัดนี่ก็ไม่ธรรมดาสมกับเวลาที่เล่นมาก่อนจะจากกันในวันนี้อยากให้พี่นำฝากถึงคุณผู้ชมเลยครับว่ากอล์ฟเนี่ยมันน่าสนใจยังไง
ค่ะ
อยากให้เยาวชนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมาสนใจกีฬากอล์ฟเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ไกลอย่างที่เราคิดอุปกรณ์อะไรมันก็ราคาก็ถูกลง
ค่ะ อ
ถูกลงใช่ครับ
และ
า
สนามต่างๆก็
สนาม ราคาก็ไม่สูงมาก
มี sport day มีมีหลากหลายราคาที่เราจะไปสนุกกับเกมกอล์ฟได้
อ่า เราก็จะได้มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา
อ่า
คือไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถที่จะมาเล่นกอล์ฟกันได
ครั้บ
ใช่ครับ
ครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่นำนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
interior คนเก่งของเรานะครับก็ ที่ให้ความรู้เวลาเราหมดแล้วจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วเจอเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนคนที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ปู เราจะมี rerun กันอีกหนึ่งรอบทุกๆวันพุธ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด กับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่า
เฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
โอ้ฝีไม้ลายมืออย่างนี้นี่ต้องเจอกันหน่อยแล้วตีตีเหล็กคมมากเลยครับ
ไม่มัน ไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่ได้ออกบ่อยเมื่อก่อนเมื่อก่อนออกบ่อย
โอ้แต่ คือถ้า set up นี่แบบอย่างนี้เลยนะอันนี้คือน้ำหนักนี่อยู่ด้านในหมดเลย
ถือว่าเราแบบไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ตีได้ตรงขนาดนี้ถือว่า
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
เสือก็ยังเป็นเสือนี่
เพราะมาโดนเคี้ยวบ่อยๆ
<laughs>
เกมกอล์ฟนั้นมีเสน่ห์และน้ำมันสุดเท่เฮฮาบ้ากอล์ฟ